คนเกิดวันพุธกลางคืนได้ไพ่ The Sun อัศวินไม้เท้า Emperor จักรพรรดิ The Death The Moon โอ้โห ช่วงนี้ได้ The Sun เลยนะครับ คนวันพุธกลางคืน ไม่ธรรมดา แปลความหมายว่าจะมีสิ่งใหม่ๆ เข้ามาให้เกิดการตัดสินใจ การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงาน หรือการไปค้างรืนค้างแรมที่ไหนสักแห่งหนึ่ง บางทีในประเทศไทยหรือต่างประเทศจะได้ดีครับ ในเรื่องของการงานครับ The Sun แปลความหมายว่าจะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ ใครที่คิดอยากจะประกวดสิ่งใด ช่วงนี้กล้าคิดกล้าตัดสินใจเลยครับ จะได้ออกรายการทีวี หรือโลกโซเชียล communication การติดต่อสื่อสารทีวี โทรทัศน์ สิ่งต่างๆ เพราะฉะนั้นความโดดเด่นของคนวันพุธกลางคืนมาถึงแล้วครับ ช่วงนี้ครับ ในเรื่องของการเงิน โอ้โห ใช้เก่งเหลือเกินครับ เมื่อไพ่ The Death The Moon The Sun ขึ้นมา อยากได้อะไรของใหม่ บ้านหลังใหม่ รถยนต์คันใหม่ ป้ายแดงด้วยนะครับ หรือแม้กระทั่งความสุข ข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์ สิ่งต่างๆ ใจถึงครับ ที่สำคัญครับ จะมีโชคมีลาภดวงดีกับเลขทะเบียนรถให้โชคนะครับ ใครดูดวงฟังดวงอ่านดวงจบ ช่วงนี้นะครับ เห็นรถป้ายแดงคันแรกบนท้องถนนนะครับ คุณจะสามารถที่จะจำเลขทะเบียนรถป้ายแดงเอาไว้ให้ดีนะครับ มาเสี่ยงโชคลาภได้ เรื่องของความรักครับ คนโสดครับ The Sun คุณรู้ไหมครับ เด็กความสนุกสนาน ความร่าเริงตามรูป ความสวยความงาม ใช่ครับ ช่วงนี้คนโสดจะพบรักกับคนอายุน้อย ห่างกันหลายปี มีความผาสุกนี่แหละครับ คู่แท้กำลังมาถึงแล้วครับ เพราะฉะนั้นสวยหล่อดูดีแต่งตัวให้สวย แต่งตัวให้หล่อพูดให้เพราะ มนต์เสน่ห์ของคนเราอยู่ตรงนี้ครับ ดูแลใครรักใครเอาใจใส่ใครก็ชอบจริงใจไปเลยครับ คนมีครอบครัวแล้วครับแหม The Sun มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเที่ยวในสถานที่สวยงามมีความสุขทั้งครอบครัวแหมการไปเที่ยวนี้อาจจะพบรัก พบสุขในสถานที่เราพบรักและที่สำคัญนะครับ ใครอยากมีลูกมีโอกาสมีลูกแน่นอนครับไพ่เด็กขึ้นมา ลูกอภิชาตบุตร หรือได้รับข่าวดีจากลูก โดยเฉพาะการเรียนการศึกษาในช่วงนี้การสอบ จะได้รับข่าวดี โรงเรียนสำคัญสถาบันสถาบันสิ่งต่างๆ ที่ลูกหลานเราหรือแม้กระทั่งตัวเราอยากจะให้ลูกหลานเข้า จะประสบความสำเร็จ อิทธิพลของ The Death The Moon The Sun สุขภาพครับ เกี่ยวข้องกับศัลยกรรมความสวยความงาม ใครอยากจะเสริมเติมแต่ง จะเปลี่ยนแปลง big size อะไรก็แล้วแต่นะครับ มีโอกาสครับจะประสบความสำเร็จนี่ครับ The Sun ขึ้นมา มีความสวยมีความโดดเด่น ซ่อมแซมปรับปรุงได้ดีนะครับ ช่วงนี้ให้ไปทำบุญกับ เด็กครับ ทำบุญกับมูลนิธิต่างๆ เด็กอ่อนพญาไทบ้านสิ่งต่างๆ หรือแม้กระทั่งเรารวยหน่อยเรามีเงินหน่อย จะส่งเสริมในเรื่องของการเรียนการศึกษาให้ทุนก็ดีนะครับ อนุโมทนากุศลให้กับคนวันพุธกลางคืนด้วยครับ